สิบนิ้วยกเสเก่าประนมนอบเหนือเสียน ขอกราบลงวันท่าพุทธองค์ผู้ทรงเก่า คุณพระพุทธขอให้มาสู้คำคุณพระธรรมสู้ทรง คุณพระสงฆ์ทรงอยู่สู้ขึ้นบลาถอย เรียนญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ท่านเจ้าภาพท่านผู้มีเกียรติด้วยความเคารพทุกท่าน กระผมบัณฑิตพราหมณ์ด็อกเตอร์จรัสอินทพุทธ จากวิทยาลัยเชตวันจังหวัดอุบลราชธานีวิทยาลัยหมอพราหมณ์แห่งแรกของประเทศไทย วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา ได้รับเกียรติให้มาประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ เนื่องในโอกาส วันสำคัญคือวันมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวคือเจ้าสาวนิตยากลางนาและเจ้าบ่าวสุรเกียรติศรีคล้าย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขอเชิญคู่บ่าวสาวได้จุดเทียนมงคลที่พานบายศรีเป็นลำดับต่อไปขอเชิญครับ เมื่อนี้เป็นมือสันวันดีวันดิถีอุดมฤกษ์วันบุกเบิกอุดมดี สิได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับครูบ่าวสาวคือเจ้าสาวนิตยากลางหน้าและเจ้าบ่าวสุรเกียรติศรีคลายในมือนี้ พ่อแม่ตลอดทั้งญาติพี่น้องทั้งสองกรรมสองฝ่าย ได้ปลูกฝังตั้งแต่งให้เจ้าทั้งสองเป็นครูผัวครูเมีย ผัวแก้วเมียขวัญขอให้เจ้าเป็นครูเฮี้ยงสองเป็นท่องแผ่นใหญ่ ต่อไปนี้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์ให้ห่างไกลหนีพ้น โรคข้าไข่หนีไปไกลห่างมีแต่ทางก้าวหน้าเจริญขึ้นบ่ถอย นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เงินทองเต็มบ้านได้ถือไม้เท่ายอดทองถือตะบองยอดเพชรเด้อ อิมินาสการเอนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ สักเค กาเมจรุเป คิริสิขารตาเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหาเน เคหวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลาธารวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจานังสาธโวตังสุนันตุ อายาจนะกะโลอายัมพทันตา อายาจนะกะโล อายัมพทันตา อายาจนะกะโล อายัมพทันตา เสียงสังคือเสียงแห่งมงคล เสียงสังได้ยินถึงไหนความเป็นมงคลไปถึงนั่น ดังคำกล่าวที่ว่าสุดเสียงสัง พี่น้องเอ๋ย คำว่าขวัญขวัญนี่มีความหมายจังใดแน่ ตั้งแต่เฒ่าแต่แก่เพิ่นกะพากันเอิ้นว่าขวัญเอ่ยให้ตาวมา ลองฟังเบิงเถิดหน้าสิจัดแจงแถลงไข บอกความหมายคำว่าขวัญแต่โบราณเพิ่นพาเว้า คำว่าขวัญขวัญนี่มีความหมายเหลือขนาด ธรรมชาติแต่งสร้างให้มีพร้อมคู่สู่คน นับตั้งแต่เริ่มต้นถือกำเนิดมาเป็นคน ก็มีขวัญติดตัวคู่สู่คนบ่มีเว้น คำว่าขวัญขวัญนี้ มีความหมายเหลือขนาด ธรรมชาติแต่งสร้างให้มีพร้อมคู่สู่คน ทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมจอมขวัญ ผมรวมตัวกันวนเวียนขอดก้นหอยเป็นวงล้อม เกิดถึงจอมหัวเจ้าขวัญเฮาค่อยจีจน บ่มีโตบ่มีตน แต่ว่าคนทุกสันได้หันหน้าไปเพิ่งขวัญ คำปารบมอบมวนขวัญหักแม่นน้ำมาทำ ขวัญสีดำแดงเขียว แม่นบ่มีผู้ใดโห ยามดีใจสมสู่สุขสำบายเมื่อทุกสิ่ง ขวัญหนีเหนือหนีจี หากต่างคนต่างเอิ่นเสียงเว้าก็ต่างกัน มีขวัญดีกับพ้องนั้นบางก็ว่าขวัญหาย หมู่ตายายว่าขวัญเสียต่างกระบวนจาเว้า ซ่อมเบิ่งคนเฮาเอิ่นบังเอิญตกใจง่าย ว่าขวัญอ่อนทั่วข่ายดีให้ได้แก่ขวัญ สารพัดทุกสิ่งล้วนของทุกอย่างใจสมัคร แนวที่เฮาแพงหักเอิ่นว่าขวัญเบิดเกียง ผัวเมียนอนเฮียงข้าง หาสัตว์ต่างเลี้ยงลูกมวน เอิ่นผัวขวัญเมียขวัญ ลูกกะขวัญได้ปากเว้าคนเฮาเอิ่นดอกทั่วแดน คือเทศกาลของฝากฝากของขวัญแต่ละชิ้นเฮาเอิ่นว่าของขวัญ เข้าในสวนในนายังเอิ่นขวัญขึ้นมาเล่า ห้ามเอาเสาเฮือนตั้ง ในความหวังยังหาวมวน ยังเอิ่นว่าเสาขวัญ ฟังสำนวนเพิ่นบ่งชี้ ขวัญขวัญนี่ ได้ เพิ่งพา นอน เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี เสียมือนี่แม่นมือสันวันดีวันดีที่เป็นเอก วันอเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกใช้สี จันกำจัดภัยรีศัตรูพินาศ อังคารอาหัตมงคลพุทธเป็นบุญกุศลแก้วเกิด พาลือหาดลำเลิศมหาภาลาสุขติยาเป็นวิเศษ เสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนัขตา สุมังคลาอุตตมโชคอุตตมดิถี อุตตมมหานิธิ มหาสักขีพิลาศ สี สีตาโตโลกังสุขังพลังอาวาหะวิวาโห ชัยมังคละชัยมหามงคลปนแปงดีเลิศแล้ว เมื่อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมพุทธศักราชล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดว่าเป็นวันดี วันดีที่อมุตตโชคตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่เต้าแก้ว พี่น้องตกแต่งแล้วจังได้ยอผ้าควัน อยู่ สันลอนสายลาย มีทั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่ก้อยปักหอยซอยสังวาน มงคลการอันประเสริฐบุญแก้วเกิดนำผ้า วาสนา ทรงให้ลุลาบได้สมดังปรารถนา ปุเพปุญญาตาสันนิวาตทั้งโมภาสแผ่ความดีบารมีอยู่ทรง เป็นยอดปงความเพียรได้เสถียรมาพบพอง นางหน่อยนอกันรายานี งามโสภีศาสตร์ส่องเนื้อเกียงอ่อนข้ามคำมวยผมดำสีสง่า ได้นามว่านางสาวนิตยากลางนา บุญนำมาทรงอยู่ ได้พบคู่สมใจงามใจได้เพลิดเพลินได้เจ้าบ่าวสมกันแล้ว นามว่าสุรเกียรติสีคลายเป็นคู่แก้วผัวขวัญ จบขบวนทวนที่พวกน้องพี่ปรีดาบุญนำพาวาสนาทรงอยู่ ได้เนื้อคู่งามของจันระยาบุญนำพางามเนตรได้พิเศษมงคล ด้วยบุญกุศลบุพเพสันนิวาสแสนองอาจเป็นหนึ่งแผ่นทอง คนทั้งสองสมเภาเป็นคู่เก่านำมา สองขวัญตามาพบพ่อให้ผู้ใหญ่มาขอจังได้ย่อขันหมาก ไขคำปากว่าตกลงสมประสงค์ทั้งสองฝ่ายเอาขากายเมียแพง จังได้แสดงในมือนี้บายสีเจ้าให้หินตอง ตามคันร้องตั้งแต่เข้าเว้าว่าวันวิวาห์เป็นมหามงคลคู่เคียงสองเจ้า ก่อนสิเอาสมสอนนอนเคียงเฮียงควงสิได้อยู่สืบสร้างวิมานกว้างควางนคร แสนอ่อนซ้อนสาแล้วแนวเจ้าสาวงามคอง ท้องใส่คอแฝนใส่ก้อยงามละห้อยตั้งหู งามพระโทสาแล้วแววตาคมเขียม ดูสะเงียมเรียบร้อยคนพ้อยสื่นสื่นชม ดูเหมาะสมสาแล้วนางสาวนิตยากลางนา คนดีงามโสภีลำคา จนไฟชายเสือมันวันนี้ได้รับรอง ได้จับจองหัวใจเจ้าเน่านอนในบอน ส่วนเจ้าบ่าวสุรเกียรติสีไข่ แสนอ่อนซ้อน เป็นผู้สร้างเท่านาสิพาก้าวแม่นบ่ถอย ค่อยมาถึงมือนี้มีพิธีงานแต่ง ได้จัดแจงทุกด้านประสานให้ซอยกัน จนมาถึงมือนี้วันที่ยี่สิบเก้าธันวา เป็นมหามงคลแม่นดีเหลือล้น ญาติทุกคนก็มาแล้วมาโฮมกันเตรียมห้องโอ เอิ้นเอาขวัญอ่อนลาให้มาเข้าสู่คิง ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย เอิ้นขวัญพี่น้องมาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใด ขวัญเจ้าไปศึกษาเราเรียนอยู่ใส่นอ ไปทำงานทางไกลทางไกลอยู่ใส่แน่เสียงพอพามเหียกเอิ่นให้มาเถินอย่าอยู่นั้น อย่าสำราญมัวเล่นกลางไผ่ในป่า ให้เจ้ากลับมาสาคืนมาหาสู่เยามากินข้าวอยู่เฮือน ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องเฮือนพักทางใด ขวัญเจ้าไปทางไกลบ่มาทางนี้ หรือเจ้าไปอยู่หลีในที่ทำงาน หรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่ข้าวปีนั้น ให้พาลันมาแม่ถึงเวลาให้เจ้าเต่า อย่าไปยาวเมื่อนี้ให้มาพี่อย่าอยู่นั้น ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ยมาเด้อ ขวัญเจ้าไปอยู่หม่องแรกพบทั้งสองให้พากันประคองลองมาทางนี้ ขวัญไปกินสุกี้ เค เอฟ ซี ในห้างใหญ่อเมซอนอยู่ไกลๆให้มาแม่อย่าสู้ไป ขวัญจะไปพักผ่อนพักผ่อนทางไกล ขวัญจะลงไปไทยเที่ยวคืนทางพุ่น หรือจะไปทางกำทำบุญบ้านต่างสารวันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขี่เหือบินเหินฟ้าให้กลับมารีบด่วน เชิญเอาขวัญอ่อนลาสองเจ้าให้ด่วนมา ขวัญจะไปเวทดิ่งโพธาอยู่ทางใด ยังบ่ท่านนำใจอยู่บ่นอนอเจ้า พาเจ้าสาวมาเด้อมาเด้อรีบด่วน อย่าสิปวนอยู่หันวันนี้ให้ด่วนมา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย มาเด้อ ขวัญเจ้ามาหอดให้อย่าไปสนป่านา ขวัญเจ้ามาหอดนาอย่าไปสนป่าเขา ขวัญเจ้ามาหอดเจ้าให้อยู่สุมกินเย็น ขอให้ลูกหลานหลายแห่แหนมาล้อมอยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา ขั้นฝนตกอย่าได้ไปทางหลังขั้นฟ้าห้องเสียงดังอย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้หายขาดจากกายสัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่างสัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญ ให้ท่านสุขสมบูรณ์เป็นห่มพ่อแก้ว ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย มาเด้อ สัทธาโสธีภวันตุเต ลำดับต่อไป หมอพราหมณ์สิได้วิดฝ้ายน้ำมนต์ให้ครูบ่าวสาวขอให้ครูบ่าวสาวหงายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับเพื่อที่จะรับน้ำมนต์ อันว่าน้ำขันนี้คือวิเศษอุทกัง มีพลังเหลือหลายสิทธิ์ไปถือไผ่แล้ว สิมีเงินคำแก้วแนวมงคลลำคา มียศถามากล้นบ่จนแท้แต่อย่างใด สิทธิ์ไปเหนือไปใต้ถือไผ่ก็ตามสร้าง ปัญญาใสสว่างแจ้งสิเห็นหูปองธรรม ไผผู้มีกรรมหายสิซ้ำบายหายสวง เคยเจ็บน่วงปวดร้าวข้าวนี้สิสวงหาย น้ำวิดไฟขันนี้พระโมนีจอมปราชญ์ศาสดาเอกแก้วประท่านแล้วจังสิทธิ์ไป ถือคนไข้เจ็บไอปวดป่วงก็สิหายสวงเนื้อมีแห้งฝืนสวงเศร้า ถือกแม่ยายายเท่าผมขาวแขวร้อน หนังย่อนย่อนก็สิหลอนตั้งขึ้นสองเต้าเต็งตึง ถือกพ่อปูตาเท่าผมขาวเสียงเฝ้า สิกลับเตามาเป็นบ่าวซ้ำหน่อยแข็งแรงขึ้นกว่าหลัง มีพลังปานสร้างเตะปีดังอยู่สวดทวนทวน มวนหมู่สาวซ้ำหน่อยกะสันโอเอาน้ำ ถือคนดำคนแหล่สิกับขาวเจียงมื่น อายุยืนหอดรอยงามจ่อยดังมาที ถือคนดีก็สิดีไปนามีวิชาหลายซอ ถือคุณแม่คุณพ่อทั้งพ่อลุงแม่ป้าอ่าวอาพุ่นก็แห่งดี น้ำขันนี้มีคุณอันวิเศษสามารถปัดเหตุห่อนให้หายจ่อยเสื่อมสูญ ไผมีบุญก็เลยถือกน้ำวิดไฟฟองใส มีศักย์ใหญ่เลิศล้ำเจริญขึ้น ขัวสุคน นานเด้อ